มาต่อกันที่เรื่องของช่องทางขึ้นเขาพระวิหารที่ศรีสะเกษที่ปิดอยู่ตอนนี้นะครับคือทางกระทรวงมหาดไทยเองก็มีการเร่งไปติดตามความพร้อมรองรับการเปิดจุดผ่อนปรนเพื่อการท่องเที่ยวช่องทางขึ้นเขาพระวิหารหลังจากที่บริเวณจุดนี้ปิดมานานแล้วนะ15
ค่ะ
ปีที่มีการปิดมาคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับได้นำรัฐมนตรีในสังกัดนะกระจายลงพื้นที่ศรีสะเกษเลยนะครับเพื่อไปรับฟังปัญหาไปติดตามการดำเนินการตามนโยบายสำคัญของรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยวบริเวณช่องทางขึ้นเขาพระวิหารที่อำเภอกันทรลักษณ์ซึ่งพื้นที่นี้เคยเปิดเป็นจุดผ่อนปรนเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสขึ้นไปชมปราสาทเขาพระวิหารได้แต่ได้ปิดทำการมาตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2551 นะครับเนื่องจากว่ามีความไม่สงบเกิดขึ้น และหลังจากรับฟังข้อคิดเห็นอย่างรอบด้านเพื่อนำมาเป็นข้อมูลก็ได้มีการสั่งการให้หน่วยงานในพื้นที่เนี่ยเตรียมการให้เกิดความพร้อมในกรณีที่สามารถเจรจาและบรรลุข้อตกลงและสามารถเปิดจุดผ่อนปรนเพื่อท่องเที่ยวนะครับช่องทางขึ้นเขาพระวิหารได้อีกครั้งหนึ่งโดยทางคุณอนุทินขอให้มั่นใจนะครับว่าไม่ว่าจะดำเนินการใดๆจะไม่ทำให้เกิดความเสี่ยงกับประเทศและประชาชนแน่นอนครับ
ที่ติดกับเขาพระวิหารก็คือกัมพูชาเนี่ยก็มีความแนบแน่นเพิ่มมากยิ่งขึ้น มีการไปมาหาสู่ของผู้นำนะครับแล้วก็มีการ ร่วมกันในความร่วมมือต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันทำแล้วเกิดประโยชน์กับประชาชน โดยเฉพาะยิ่ง สร้างรายได้ให้กับพวกเขาเราก็ต้องเร่งทำ ที่ผ่านมาก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาเรื่อง ความสัมพันธ์เรื่องเก่าๆนะครับซึ่งวันนี้ผมคิดว่าก็คงได้มีการแก้ไขไปเยอะแล้วนะครับ ก็ ส่วนใดก็ตามที่มันเป็นความรับผิดชอบของกระทรวงมหาดไทยเราก็จะเร่งพิจารณา นะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนเกิดความมั่นใจว่าเราไม่ทำอะไรที่มัน เสี่ยงภัยกับประเทศของเราอย่างแน่นอนนะครับกว่าจะขึ้นมาได้เราต้องมีการกลั่นกรองมีการ ทำการศึกษาผลได้ผลเสีย แต่เราก็ต้องดูว่าถ้าเกิด มันมีทั้งสองอย่างแต่ถ้าได้มากกว่าเราก็ต้องเดินต่อไปแล้วก็ไปคอยไป กำจัด ไอ้ข้อเสีย
ด้านนายชาดาไทเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ได้รับมอบหมายให้ติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะก็ลงพื้นที่ที่อำเภอกันทรลักษณ์นะคะแล้วก็ย้ำกับชาวอำเภอกันทรลักษณ์ว่ากระทรวงมหาดไทยกำลังผลักดันเปิดจุดผ่อนปรนเพราะว่าตอนนี้เรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้คนในพื้นที่มีรายได้มากขึ้นอย่างสมัยก่อนเนี่ยมีประเพณีวิ่งขึ้นเขาพระวิหารแต่ว่าปัจจุบันเปลี่ยนเป็นประเพณีวิ่งขึ้นผามออีแดงเพราะฉะนั้นถ้าสามารถเปิดจุดผ่อนปรนได้ก็จะช่วยพัฒนาช่วยสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจแล้วก็สร้างรายได้ให้กับประชาชนด้วยค่ะ
ส่วนนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้ลงพื้นที่เพื่อไปติดตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยในบริเวณอำเภอราศีสไลยนะครับที่โรงเรียนราศีสไลยก็ได้บอกนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำงานอย่างเป็นรูปธรรมนะทำงานเป็นทีมนำนโยบาย 11 ข้อนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนำมาปฏิบัติเป็นรูปธรรมนะเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนอย่างเห็นได้ชัดนะครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตการสร้างรายได้นะครับทุกความเดือดร้อนของประชาชนกระทรวงมหาดไทยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับพร้อมที่จะดูแลเต็มกำลังและความสามารถครับ